โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักเนี่ยที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP แล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับ ในวันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะครับในคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า GM ฝากมารีวิวนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้างที่เข้ามาใหม่ แล้วก็มีของเก่าอะไรที่กลับมาบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีของที่ท่านผู้ชมแบบรอคงรอคอยกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมเราไปเริ่มที่ตัวไหนกันก่อนดี อ่าเราไปเริ่มที่ของเก่าที่จะกลับมากันก่อนดีกว่า ของเก่านะครับผมก็จะมีอ่าสักทองนะครับผมสักทองที่จะกลับมานั่นเองผมขออนุญาตเปิดให้ดูก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเอ่อตัวนี้ก็น่าจะกลับมาน่าจะกลับมาแบบเดิมนะน่าจะกลับมาเป็นตู้อีโวแบบเดิมนะครับผมในส่วนตัวสักทองนะสักทองนี่คือแบบเหมือนมาบ่อยป่ะปีมันเพิ่งมาไปป่ะวะสักทองอะ แต่คือแบบมันมาอีกแล้วผมก็ลืมว่าสักทองมันเปลี่ยนเป็นสีสีม่วงแล้วอ่ะก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมเป็น golden นะครับผม golden brand ตัวนี้เลยหรือว่าสักทองที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับผมก็กลับมาภายในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนนะครับผมน่าจะเป็นช่วงของอีกสักประมาณอ่าอีกสักประมาณ สองสาม วันประมาณเนี้ยนะครับผมน่าจะไม่เกินไม่เกินนะครับผมไม่เกิน สองสาม วันนี้นะครับผมก็มาทุกสักเลยนะครับผมไม่ใช่มาแค่สักทองนะครับผมก็เป็นเซตหยิงหยางนี่แหละที่มาทุกเซตเลยนะครับน่าจะมาในตู้ อีโว ภายในอีก สองสาม วันนั่นเองประมาณนี้นะครับผมนี่ใครรอคอยสักทองเห็นถามกันมาเยอะมากๆเลยพี่สักทองเนี่ยกลับมาตอนไหนนะครับผมก็กลับมาสัปดาห์นี้นะครับผมเตรียมพงเตรียมเพชรกันไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับผมก็ไหนๆเข้ามาหน้านี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูชุดใหม่กันด้วยดีกว่า นะครับผมก็จะมีเป็นชุดตัวนี้นะครับผมแพ็คสนิเตอร์นะครับผมเลชตัวนี้นั่นเองนะครับผมเซตเหมือนกับเอ่อนักทรงนักสู้แปลกๆนะครับผมตัวนี้แยกได้หมดห้าชิ้นด้วยกันนะครับผมเป็นแถบทองด้วยนะครับทรงผมก็เป็นแบบนี้เลยจะออกแนวแบบว่านักสู้แบบจีนๆหน่อยนะครับตัวนี้นะฮะนี่มีแบบหางข้างหลังด้วยนะครับผมเป็นแบบผมยาวๆเนาะ แล้วก็มีลายหน้านะครับผมลายหน้าก็เป็นแบบดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะครับนี่เหมือนลายแบบลายสักนะครับผมเหมือนกับลายสักเลยนะครับสักตาอะไรประมาณนี้ตามารตามารเออเอ็มมาร์ค AP ตามารเน่เป็นไงอย่างเท่นะครับแล้วก็มีตัวเสื้อ นะครับเสื้อก็เป็นแบบนี้เลยมีเอฟเฟกต์แบบว่าวิญญาณหัวกะโหลกเนี่ยออกมาจากทางลูกตาทางด้านลูกตาของตัวนี้เลยนะฮะเห็นไหมนี่ตัวนี้เลยนะครับผมเสื้อเป็นประมาณนี้เหมือนกับหมอผีเลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็มีเป็นตัวกางเกงนะครับผมกางเกงก็เป็นออกแนวจีนๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีรองเท้านะครับผมนี่รองเท้าก็เป็นรองเท้าปกติเลยนะครับผมน่าจะน่าจะไม่ค่อยได้ใส่นะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็น ชุดใหม่อีกชุดหนึ่งนะครับที่มีการหลุดออกมาแต่ว่า จี เอ็ม เนี่ยเขาไม่ได้ฝากมารีวิวนะครับชุดนี้เนี่ย จี เอ็ม ได้มีการโพสต์แบนเนอร์นะครับผมว่ามันจะมาในวันพรุ่งนี้นั่นเองก็คือวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับผมซึ่งชุดตัวนี้ก็จะเป็นอ่า อ่าเรียกว่าเป็นกิจกรรมนะครับผมซื้อมาแล้วก็ทำภารกิจเพื่อรับเพชรคืนเนาะแล้วก็จะมีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในเจ็ดวันแรกของกิจกรรมที่เข้ามานับตั้งแต่วันที่สิบแปดไปเนี่ยเจ็ดวันนั่นเองนะครับผมในส่วนของชุดนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวเต็มให้ท่านผู้ชมดูดูด้วยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับดูวาสั้นนะครับชุดเต็มๆก็เป็นชุดนี้เลยนะครับชุดนี้ก็จะแยกได้หมดห้าชิ้นด้วยกันนะครับมันจะออกแนวแบบว่าโจ๊กเกอร์แบบโจรหน่อยนะครับเป็นลายแบบลายนักโทษเออนะครับเพราะเสื้อมันเป็นแบบลายทางลายคาดขาวดำถุงเท้าก็เป็นลายตามนี้เลยนะครับนี่เหมือนกับพวกตัวตลกสมัยก่อนนะครับที่เขาแต่งชุดประมาณนี้แต่ผมว่าหมวกกับทรงผมเนี่ยเท่ดีนะครับมันทรงแบบทรงวินเทจนะครับแล้วก็จะมีลายหน้าที่เป็นหยดน้ำตาสีดำนะครับใต้ตาฝั่งซ้ายเลยนั่นเองตัวนี้หยดน้ำตาสวยมากๆนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับในสองชุดที่ จี เอ็ม จะบอกว่ามาในวันพรุ่งนี้ในกิจกรรมจ่ายก่อนค่อยรับคืนนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดนักโทษนะครับผมชุดนักโทษนั่นเอง นะครับแล้วก็จะมีเป็นของอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เขาบอกว่า จริงๆเขาฝากตัวนี้มารีวิวด้วยท่านผู้ชมแต่ว่ามันก็เข้ามาแล้วนะครับผมตัว แปดที การันตีนะครับก็มีเป็นตัวอ่า Sky Wing ใหม่นะครับผมแล้วก็ตัวท่าใหม่นั่นเองราคาในการสุ่มนะครับผมก็ตามนี้เลยสามารถกดบวกไปได้เลยตามนี้นะครับผมราคาในการสุ่มนะครับก็เป็นตู้สุ่ม แปดที แล้วก็เป็นการเลือกแบรนด์สองอย่างที่ไม่ต้องการนั่นเองนะครับผมผมก็น่าจะไม่ได้สุ่มให้ดูนะเพราะว่ามันมีหมดแล้วอ่ะนะครับผมกล่องปงกล่องปืนผมก็มีหมดแล้วนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีกล้ามทองเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอ่าท่าทางดีกว่านะครับผมท่าทางที่ว่า จะกลับมาในสัปดาห์นี้แล้วก็จะมีท่าใหม่ที่จะเข้ามาภายในสัปดาห์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวพวกกล้ามทองกล้ามทองเนี่ยผมจะเอามาให้ดูอีกทีนึงครับผมว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วก็กล้ามดำกล้ามอะไรด้วยนะครับในส่วนของท่าเต้นนะครับผมท่าเต้นก็จะมีท่าไหนเอ่ยที่จะมานะครับผมที่เขาฝากมารีวิวก็น่าจะเป็นท่า อ่านี่เลยนะครับผมหัวใจแตกสลายฮะมุงนี่เป็นไง Heartbroken นะครับกลับมาภายในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนนะผู้ชมคือแบบว่า คือตอนอ่าที่มันเข้ามาตอนแรกมันเข้ามาเป็นกล่องนะครับผมแต่ตานี้เนี่ยน่าจะมาที่แบบไม่ใช่กล่องนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่กล่องนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรอคอยท่านี้นะเพราะว่าแบบเอาไปแอคในโซนว่าแบบเฮ้ยเราอกหักนะมาดามใจเราหน่อยอะไรประมาณนี้นะอืมนะครับผมนะโอเคท่านี้นะครับผมก็กลับมาภายในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนนะครับผมในส่วนของท่าหัวใจแตกสลายฮะมุงนั่นเองนะครับตัวนี้แล้วก็เอ่อจะมีเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับผมที่คาดว่าจะกลับมาเช่นเดียวกันนะครับผมก็คือนี่ฮะ ผมว่าท่านี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะรอคอยมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นท่าที่แบบแต่ก่อนเนี่ยมันกดนั่งบัลลังก์ปุ๊บแล้วมันก็หายนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือแบบ คุณแบบนั่งแอคได้ยาวๆเลยนะครับผมท่าทางตัวนี้ก็น่าจะกลับมาภายในสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมนี่โคตรเท่เลยนะครับผมหน้าท่านั่งบัลลังก์จริงๆมันท่านี้นะมันเป็นตั้งแต่มันมาตั้งแต่ตอน Free Fire World Cup สองพันสิบเก้า นะครับผมสังเกตตรงด้านด้านตัวเนี้ยเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันจะเขียนว่า Free Fire World Cup สองพันสิบเก้า นะครับผมท่าทางตัวนี้นะฮะเหมือนว่าตอนนั้นมันจะมาพร้อมกับปักธงรอบแรกด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็น่าจะมีเป็นท่าใหม่ด้วยนะครับผมท่าใหม่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ ท่าใหม่นะครับผมท่าใหม่ก็จะเป็นท่าอ่าตัวนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้นะครับผมก็เป็นท่าทางเต้นหมู่นะครับผมก็คือจะสามารถเต้นได้ทั้งทีมนั่นเองเวลากดใช้งานนะครับผมก็เป็นการขี่เหมือนกับอะไรอ่ะผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันเรียกว่าอะไรเหมือนกันเหมือนแบบ ให้มีแบบถ้าเป็นของจริงก็จะเป็นแบบพวกที่มีน้ำแล้วก็แบบพุ่งๆขึ้นมาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เหมือนว่าตอนจบเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับสังเกตตอนจบดีๆนะ มันจะมีรูปเจ้าตัวหัวหมาเนี่ยอยู่ด้วยนะครับผมนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ดูให้ดูแป๊บนึงรอมันมาก่อนรอมันมาก่อน ปั้งเนี่ยเห็นป่ะเป็นรูปหัวหมานะครับผมอยู่ทางด้านบนนั่นเองนะครับผมก็ มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมในส่วนของของที่จะเข้ามา ภายในสัปดาห์นี้นะต้องบอกก่อนเลยว่านี่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผมที่จะเข้ามานั่นเองอาจจะมีอย่างอื่นด้วยนะครับผมแต่ที่เขาฝากมารีวิวเนี่ยหลักๆก็จะมีเป็นตัว แป๊บนึงนะจะมีเป็นกล้ามทองนะครับผมเป็นสักทองนั่นเองเนาะสักทองนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยเดี๋ยวนะถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็ก็ดูเอานะครับผมว่าทำไมผมมีสักทองหลายอันจังนะครับผมก็เพราะว่ามันจะกลับมานั่นเองเนาะอ่าเป็นตัว Golden Band Golden Band ตัวนี้นะครับผมกลับมาทั้งเซตเลยนะครับผมน่าจะมาในตู้ อี โว นะครับแล้วก็มีเป็นท่าหัวใจแตกสลายฮะมุงนะครับผมท่าทางหัวใจแตกสลายฮะมุงหรือว่า Heart Broken นั่นเองที่จะเข้ามาภายในสัปดาห์นี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นชุดแถบทองนะครับผมตัวชุดตามานเมื่อกี้ที่ผมมาให้ดูนะครับตัวนี้เลยเนี่ย นี่นะครับผมก็เป็นของที่เขาฝากมารีวิวนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ของนอกเหนือจากที่เขาฝากมารีวิวผมก็ได้พูดไปหมดแล้วนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนั่นเองเนาะแล้วก็กิจกรรมใหม่ก็ลองไปสุ่มกันได้นะครับผมแล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมได้บอกว่าจะแจกนะครับผมต้องเอออันนี้ผมลืมพูดนะคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าจะแจกเนี่ยผมได้ปักหมุดนะครับผมคอมเมนต์ที่ได้รางวัลไว้ให้แล้วนะครับแต่เขาไม่ยอมมาตอบกลับใต้คอมเมนต์ปักหมุดว่า ยู ไอ ดี ถูกต้องหรือเปล่าเพื่อยืนยันตัวตนนะครับผมผมจะรอนะผมไม่ได้ให้เขาสละสิทธิ์หรืออะไรนะครับผมถ้าเขาดูคลิปนี้อยู่นะครับไปตอบกลับว่า ยู ไอ ดี ถูกต้องหรือเปล่าผมจะได้เติมให้สามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมนะ โอเคไหมนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรม top up อะไรหรือเปล่าเผื่อจะแจกเพิ่มนะครับเดี๋ยวนะ เผื่อจะแจกเพิ่มไม่ใช่อะไรหรอกอยากให้แบบได้พงได้เพชรกันไม่อยากให้มันแบ่งแยกสายฟงสายฟรีอะไรกันเกินไปนะ แล้วก็กิจกรรมอ่าตัวนี้ก็มาร่วมเล่นกันได้นะครับผมเดี๋ยวมันจะหมดแล้วนะครับผมกิจกรรมตัวนี้นะกิจกรรมร้านค้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดนงตลาดนัดนะครับผมมาเหลืออีกหนึ่งวันนะอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับแล้วก็อย่างอื่นน่าจะตอนนี้น่าจะไม่มีเติมเพชรปะเอ้ยมีนี่หว่ามีเป็นเติมเพชรเอ่อเอ่อรับนะครับผมเติมเพชรรับระเบิดแล้วก็ไอซ์วอลนะครับผมก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับผมว่าเอ้ยเอางี้ดีกว่าผมแจก แจกเป็นสองเอ่อสองสามรางวัลดีกว่านะครับผมแจกเป็นสามรางวัลนะสี่สิบเก้าเพชรนะครับผมสี่สิบเก้าเพชรสามรางวัลนะครับผมนะสี่สิบเก้าเพชรสามรางวัลนะครับผมตัวระเบิดตัวนี้นะครับนะสี่สิบเก้าเพชรสามรางวัลนะครับผมก็ขอคลิปนี้ถึง เอ่อสองหมื่นวิวก็แล้วกันนะครับผมง่ายๆนะครับผมถึงสองหมื่นวิวแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งกันไว้นะครับผมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี นะครับแล้วก็ชื่อ Facebook ชื่อตัวละครในเกมนะครับผมกดเข้าไปที่โปรไฟล์แล้วก็ชื่อตัวละครตัวนั้นนั่นแหละนะครับแล้วก็ พูดมาว่า พิมพ์คำตอบมาอีกว่าชอบอะไรที่ผมรีวิวในคลิปนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นของเก่าที่กลับมาหรือว่าของใหม่นะครับผมก็สามารถพิมพ์ตอบกันได้นะครับผมก็แจกสี่สิบเก้าเพชรสามรางวัลนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าผมไม่ได้ลงคลิปประกาศเนี่ยผมก็จะมาปักหมุดคอมเมนต์นะครับที่ได้รางวัลนั่นเองแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันได้สามรางวัลเนาะก็น่าจะมาทำคลิปประกาศนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมกติกงกติกาในการแจกนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้มากๆนะครับผมขอบคุณจริงๆที่ติดตามกันมานะครับนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุกรูม